สวัสดีครับน้าๆวันนี้ผมมาออกหมายนะครับ เนี่ยหมายสภาพหมาย อ่างเก็บน้ำห้วยทรายเหนือนะครับ จะรอดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย
ต่ออ่ะ
เนี่ยครับ ไซส์งามๆ ปลาสวายนะครับนี่ ไซส์งามๆ เลยครับ นี่ กินมันหมูนะครับตัวนี้ ตัวละ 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 ครับผม น้าๆ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับ ก็ยังคงเงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีตอนบ่ายว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งตกไปเนี่ย ดูกันมืดๆ มาดูว่าจะรอดเปล่านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับนะตอนนี้ก็ได้เวลาของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันนะครับ ขนาดนี้เป็นเวลาบ่าย 3 กว่าๆนะเงียบก็เลยกลับบ้านนะครับ เราไปเก็บของกลับบ้านกัน